ครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับ การพันมอเตอร์ พัดลมฮาตาริ สิบแปด นิ้วแบบอุตสาหกรรมนะครับ แบบอุตสาหกรรมนี้อ่าเหล็กความหนาเหล็กนะครับก็ อ่า สองจุดห้า นะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางก็โรเตอร์นะครับ ก็ หกสิบสี่นะครับหกสิบสี่ หกสิบห้า ประมาณหกสิบสี่ หกสิบห้ามิลนะครับ อันนี้ก็เป็นสีโปนนะครับตัวนี้ เป็นสีโปน ยี่สิบสี่สล็อต สีโปนยี่สิบสี่สล็อต ตัวนี้ ช็อตนะครับมีไฟกระพริบแถวๆนี้นะครับอ่า แถวตรงนี้นะครับน่าจะช็อตรอบนะครับใช้ยังหมุนอยู่นะครับแต่พอใช้ไป สักพักหนึ่งนะครับก็มันก็จะฟิวก็จะขาดนะครับ อันนี้ผมตัดแล้วนะครับ กด กดด้านนอกนะครับ กดด้านนอกนี่เป็นขดชุดรันนะครับชุดรันด้านในเป็นชุดโชค กับชุดสตาร์ทรวมอยู่ด้วยกันนะครับนี่นะครับวิธีสังเกตก็ดูง่ายๆนะครับอ่าตัวนี้ บางครั้งถ้าไปเจอพัดลมบางยี่ห้อจะมีโชคโชคจะมาทับรันก็มีนะครับทำให้เราเข้าใจผิด ก็ได้อ่าว่าเขาพันรันไว้ข้างใน แต่จริงๆแล้ว พันโชคทับรันก็มีนะครับ แล้วแต่การออกแบบของวิศวกรแต่ละบริษัทนะครับ อันนี้ผมแกะให้ดู เดี๋ยวผมจะค่อยๆแกะนะครับแกะเพื่อนับรอบนะครับในส่วนนี้นับรอบแล้วก็เช็คเบอร์ลวดนะครับเบอร์ลวด โชคกับสตาร์ทน่าจะเบอร์เดียวกันนะครับ เท่ากันนะครับ แต่ โช้คสามารถใช้ใหญ่อาใช้เข้ารันได้นะครับโช้ค ถ้าเกิดไม่มีขด ลวด ชุดสตาร์ทไม่พอ ก็ใช้ใช้โช้คใหญ่กว่าได้ ครับขอให้มันลงร่องได้ก็พอ นะครับ อ่าในการงัดออกก็ค่อยๆนะครับระวังอย่าให้ เหล็กแตกนะครับ ข้อสำคัญ อันนี้ลูกค้าส่งมาให้เปลี่ยนฟิวส์ครับ พอเปลี่ยนฟิวส์แล้วมันช็อต มีไฟกระพริบกระพริบนะครับ อ่า เราก็จะเอาลวดออกนะครับ การเอาลวดออกก็ทำให้ขยับได้บางท่านก็ถ้าแน่นเกินไปบางท่านก็ใช้ไฟเผา นะครับ ครับคลิปนี้ก็จะรื้อลวดให้ดูนะครับ คลิปเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะได้พันนะครับเดี๋ยวเราจะมา รื้อออกแล้วก็นับรอบกันนะครับตัวนี้ไม่แน่ใจว่าทำให้ ลง YouTube ยังนะครับก็จะทำลง YouTube อีกครั้ง นะครับสิบแปดนิ้วอุตสาหกรรมนะครับ ช่วงนี้ก็รักษาเนื้อรักษาตัวด้วยนะครับสำหรับท่านแต่ละท่านนะครับ ไม่จำเป็นออกไปไหนนะครับโควิดเยอะนะครับ ผมไปซื้อของก็ลำบากนะครับช่วงนี้ ที่เห็นไม่ค่อยได้ ลงคลิปไม่ใช่อะไรไม่ค่อยมีลวดนะครับอ่า อันนี้ดึงออกนะครับชุดแรก อ่าอันนี้ไม่ทราบว่าเบอร์อะไรนะครับเดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับอีกครั้งหนึ่ง อ่าอันดับแรกก็ พันสายไฟมา อันนี้ผมใช้สีดำแล้วกัน ในการพันชุด ชุดรัน นะครับอ่า เส้นใหญ่นะครับ น่าจะเบอร์สามสองหรือสามสิบเอง น่าจะได้นะครับ อ่า อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวดึงออกก่อนนะครับ อืมเสร็จอ่าอันนี้รันใหญ่นะครับ อ่ารันใหญ่ก็จะวางไว้ อ่ารันเล็กนะครับก็คือชุดชุดรองเล็กนะครับ รันเล็กก็อยู่รองเล็กนะครับ สำหรับท่านที่หัดพันใหม่ๆนะครับก็แนะนำให้ พันของฮาตารินะครับ ง่ายนะครับหลังจากคล่องแล้วค่อยไปพันยี่ห้ออื่น ตัวเช่นโตชิบะฮิตาชิพวกนี้มิตซู มิตซูกับฮาตาริพันเหมือนกันนะครับ รูปแบบการพันเหมือนกันแต่โตชิบะพันอีกแบบนึง อ่าอันนี้ หลังจากนั้นเราก็จะมาดูขด สตาร์ทกันนะครับ ขดสตาร์ทกับโช้คน่าจะรวมกันนะครับ ส่วนมากขดสตาร์ทเล็กนะครับจะไม่ใส่โช้คนะครับ นะครับส่วนมากขดสตาร์ทเล็กก็จะมีแต่ชุดสตาร์ทล้วนๆนะครับ อันนี้ผมดึงออกมาก่อน อันนี้เดี๋ยวหา หาเทปอีกสีหนึ่ง เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะสับสนกัน อันนี้ต้องค่อยๆทำนะครับอย่าพยายามทำแรงนะครับ กลัวเหล็กมันแตกนะครับ นี่ ค่อยๆขี้ค่อยๆดึงขึ้นมานะครับ ถ้าถ้าไล่ไปได้เรื่อยๆก็จะไม่แตกนะครับ ถ้าเราต่อบางทีก็ไปโดนเหล็กนะครับก็ อันนี้ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ทองแดง ตอนถอดต้องถนอมนะครับ ก็ท่านที่ส่งมาพันนะครับไม่ต้องแกะออกนะครับเดี๋ยวผมแกะเองนะครับเพราะแกะท่านแกะมาส่วนมากลวดเหล็กแตก เหล็กแตกแล้วทำยากนะครับ ขนาดผมเองแกะก็ยังแตกบ้างนะครับก็พยายามไม่ให้เหล็กแตก อ่าแผ่นลามิเนตนี่ครับ แยกออกจากกัน ให้มันประกอบยาก ครับอ่าเห็นไหมครับ ค่อยๆอย่างนี้นะครับ อันนี้เราก็จะไปชั่งดูว่าใช้ลวด ประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมเอาตาชั่งมาชั่งให้ดู อ่า นี่นะครับ ดูดูนะครับ ใช้ลวดครึ่งกิโลนะครับ สำหรับลวดที่ใช้นะครับ ครึ่งกิโล เวลาซื้อก็ซื้อทีละกิโลเหมือนเดิม ส่วนมากก็ขายเป็นกิโล อ่า นี่เราก็ค่อยๆดึงออกนะครับ อ่าดึงออก เดี๋ยวคืนเดี๋ยวคืนนี้ผมจะลองไมล่านะครับลองไมล่าก็คงจะไม่ ถ่ายลง YouTube ครับเพราะหลายๆคลิปก็ทำให้ดูอยู่ อ่า ผมจะใช้เทปสีเทาแล้วกันพันชุดสตาร์ทจะได้แตกต่างกัน อ่าแล้วก็จะมาเริ่มนับนะครับ อ่า ดำกับเทา อ่าเดี๋ยวผมเอาสมุดโน้ตมาจดก่อนนะครับ อ่าได้แล้วครับสมุดโน้ต อ่าเราก็มาจดบันทึกกันนะครับ ผมจะเริ่มหน้านี้แล้วกัน อ่าวันที่ สามสิบเอ็ดกคหกสี่ อ่าส่งส่งมาซ่อม พัดลม ฮาตาริ อุตสาหกรรม สิบแปดนิ้ว อาการ อ่าเวลาจดก็ลงอาการเวลาอาการ ช็อต ที่ขดลวด ไฟกับไฟ spark แก้ไข พันใหม่ อ่า พันใหม่นะครับ ขนาดเหล็ก บันทึกไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจำไม่ได้ ยี่สิบห้า มมคูณ นี่หก หกสิบห้าใช่ไหมครับ อ่า คูณหกสิบห้ามม นะครับ ยี่สิบสี่สล็อต สี่โปน ผมเรียกสี่โปนนะครับ บางท่านอาจจะเรียกแปดโปนก็ได้นะครับ ถ้าไปนับรวมกับโปนของสตาร์ท นะครับ จริงๆแล้วมันต้องเป็นสี่นะครับ อ่า กด กดรันเบอร์ อ่า เดี๋ยวเบอร์ลวดเราค่อยดู กดสตาร์ท เบอร์ กด โชคหนึ่ง เบอร์โชคสอง อ่า รันก็เบอร์ อ่า รันใหญ่ รันเล็ก สตาร์ทใหญ่ สตาร์ทเล็ก โชคหนึ่งใหญ่ ใส่อันเดียวก็ได้นะครับ แต่ผมจะใส่ทั้งสองอันนะครับ โชคหนึ่งเล็ก โชคสองใหญ่ โชคสองเล็ก จริงใส่ไว้เป็นแนวเฉยๆนะครับ เพื่อให้พันง่าย อ่า สำหรับ อืม สำหรับเบอร์ลวดนะครับ อ่า เดี๋ยวจะ อ่ะ อันดับแรกเดี๋ยวหาตารางวัดลวดก่อน อ่า มา มาดูกันนะครับ สำหรับการวัดลวดนะครับ การวัดลวดผมก็จะใช้ไมโครวัดนะครับ ใช้เกจก็มีนะครับ แต่เกจผมไม่ไม่ใช้แล้วครับ ทุกวันนี้ เพราะว่ามัน ไม่ค่อยแน่นอนนะครับ อ่ะ อันนี้ขดรัน ก็น่าจะประมาณ มันจะแตกต่างกันอยู่นะครับ จริงๆการวัดต้องเผาไฟก่อน อ่า วิธีการอ่านค่านะครับ อันนี้ศูนย์จุด สาม สี่ อ่า สามสาม นะ ศูนย์จุดสามสาม ศูนย์จุดสามสาม ก็น่าจะประมาณ อ๋อ ไม่ใช่นะครับ ต้องมาดูตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นเบอร์สามสิบ เท่าไหร่ ศูนย์จุด สามสาม อ่า ศูนย์จุดสามสาม น่าจะเป็นเบอร์สามสิบนะครับ ตัวนี้ อ่า ผมคาดการไว้เบอร์สามสิบ แต่จริงๆต้องเพื่อให้แน่ชัดต้องเผาครับ อ่า ต้องเผาไฟนะครับ เผาแล้วก็ อย่าขูดนะครับ ต้องเผา เผาเพื่อดูเบอร์ เผาเสร็จก็ใช้ลูบมือลูบออกนะครับ อย่าเพิ่งลูบตอนมันร้อนนะครับ อ่า เพราะ น้ำยาที่เคลือบอยู่จะมีความหนานะครับ พอเผาออกแล้วก็จะ ทำให้เห็นเบอร์ลวดที่แท้จริง ก็จะอยู่ที่เห็นไหมครับ แตกต่างกันเลย เผาออกไปแล้ว อยู่ที่ ศูนย์จุด สองห้าสองหก ก็จะอยู่ที่เบอร์ สามสอง สามสาม อ่า อันนี้ใช้ได้ตั้งแต่ สามสอง นะครับ ถึง สามสาม อ่า เบอร์ลวดรันก็ อ่า ผม ผมจะวงเล็บไว้ จริงๆแล้วตัวนี้น่าจะเบอร์ สามสาม นะครับ สามสี่ ก็ได้นะครับ ยี่สิบสอง ใช่ไหมครับ เอา เอาไม่ได้ครับ มันเป็น ยี่สิบเจ็ด ศูนย์จุดสองเจ็ด เบอร์สามสองครับ ศูนย์จุดสองเจ็ด เบอร์สามสอง อ่า เบอร์สามสอง อ่า ตัวสตาร์ทนะครับ น่าจะเป็นเบอร์สามสี่หรือเปล่าครับ อันนี้ลองเปรียบเทียบตอนยังไม่เผานะครับ อ๋อ อันเดียวกันนะครับ <laughs> อ๋อ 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 ไม่ ไม่ใช่ครับ โทษที ถูกแล้วครับ ถูกแล้ว อันนี้สตาร์ทสีเทานะครับ ตอนหมุนนะครับ ให้หมุนตรงนี้นะครับ ท้าย ของไมโครนะครับ จะได้ไม่ อันนี้จะไปชนแล้วก็พอดีนะครับ เราจะฟรีนะครับ ถ้าเกิดมาหมุนตรงนี้มันจะบีบเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ จะฟรีอย่างนี้ อ่า อันนี้ ศูนย์จุด สอง หก นะครับ ร้อนนะครับ อ่า ศูนย์จุดสองหก อ่า สองห้าสองหก นะครับ ตอน ตอนที่ยังไม่เผานะครับ อ่า พอเผาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเผาฉนวนออกนะครับ ตัวนี้จะเห็นความชัดเจนนะครับ แตกต่างกันเยอะอยู่ครับ ระหว่าง ระหว่างความหนา ที่อาบน้ำยากับไม่ยังไม่อาบน้ำยานะครับ ความหนาของลวดที่แท้จริงนะครับ แต่ลวดเล็กๆเราจะ ก็กะเอาเลยนะครับ จริงๆแล้วเบอร์สามเจ็ดสามแปดไม่ค่อยได้วัดหรอกครับ ถ้าต่ำกว่าสามห้าไป อ่า อ่าเห็นชัดๆนะครับ อยู่ประมาณยี่สิบสองนะครับ เบอร์สามสี่นะครับ อ่ายี่สิบสองเบอร์สามสี่ ใช้เบอร์ สามสามสี่ อ่าโชค โชคน่าจะเบอร์สามสามนะครับใช้ได้นะครับโชคจะไล่ขึ้นมาอีกเบอร์หนึ่ง สามสาม นะครับถ้าไม่มีสามสามก็ใช้เบอร์สามสี่เหมือนกันก็ได้นะครับ นี่นะครับสังเกตจะมีเส้นเล็กเส้นใหญ่อยู่นะครับ วิธีการแยก ก็จะจับดูจะรู้เลย ครับ ตัวนี้มันจะมีลวดเล็กลวดใหญ่อยู่นะครับ อันนี้สามารถแยกได้นะครับ แต่แต่จะแยกลำบากกว่า ที่ทำสีต่างกัน ครับอ่า นี่นะครับเส้นเล็กเส้นใหญ่ เส้นใหญ่จะน้อยกว่านะครับ
พัสดุหนึ่งชิ้น
ขาส่งมาทำ อันนี้ อ่า ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะมิตซู อ่าลัคกี้มิตซูนะครับก็ลัคกี้มิตซูของคุณชัยวัฒน์ สิบแปดนิ้วนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวตอนนี้ ถ้าถ้ามีเวลาจะทำให้ดูนะครับก็พันคล้ายกับสิบหกนะครับตัวนี้ ครับ ตอนนี้เรารู้เบอร์ลวดแล้วเราก็จะมานับรอบกันนะครับเดี๋ยวนับรอบเสร็จแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาแจ้งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะไว้เพียงแค่นี้ก่อนวิธีการนับนะครับก็นับง่ายๆนะครับ วิธีการนับก็นับทีละเส้นนะครับ นับทีละเส้น อ่าครบสิบอย่างนี้แล้วก็บิดใส่กันไว้นะครับ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบนะครับบิดใส่กันไว้ อย่างนี้เลยนะครับ อ่าอย่างนี้พอ พอได้เท่าไหร่แล้วค่อยนับรวมกันนะครับครับสำหรับคลิปนี้จะไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ ไว้พบกันคลิปในคลิปต่อไปครับสวัสดีดีครับ